สวัสดีครับพี่น้อง นี่ก็มาพบพ้อกับบ่าวจิ๋วบ้านนาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็มาเอาวัวเอาควายผูกหม่องจุดนอนเลยพี่น้อง เพราะว่าก็มันค่ำแล้วเนาะ ก็สิมาเล่าพี่น้องสู่ฟังอีกเนาะ ที่ว่าคลิปก่อนหน้านี้เนาะพี่น้อง คลิป 100,000 บาท เฮ็ดจั่งใดให้มีรายได้เป็นรายเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่ามีต้นทุน 100,000 บาทเนาะ ก็ถ้าเกิดผมจะแนะนำเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณว่า ถ้าเกิดพี่น้องอยากได้เงินเดือนเป็นรายเดือน ก็บ่ว่าแต่จะซื้อวัวหรือซื้อควายเนาะพี่น้องเนาะ ต้นทุน 100,000 บาทเนาะพี่น้อง ก็สิแนะนำว่า ถ้าเกิดอยากได้เป็นเงินเป็นรายเดือนเลยแม่นบ่พี่น้อง พี่น้องจะต้องซื้อ เจาะจงเลยพี่น้อง เน้นเนาะ เน้นเป็นตัวผู้พี่น้อง เน้นเป็นตัวผู้ เงิน 100,000 บาทนี่ ให้เลือกอายุของวัวเนาะ เพื่อที่จะได้จำนวนที่หลายตัวพี่น้อง ที่หลายตัวก็คือ อายุบ่เกิน 2 ปีพี่น้อง บ่เกิน 2 ปี ถ้าเกิดซื้อไซส์ที่อยู่ปีกว่าๆ ได้จะดีมากพี่น้อง เพราะว่ามันจะได้หลายตัวเนาะ ปีกว่าๆ มันก็จะได้อยู่ประมาณ อย่างบ่ได้ก็สี่ตัวถึงห้าตัวเนาะพี่น้อง 4 ถึง 5 ตัวนี่เฮาเลี้ยงเดือนหนึ่งจั่งค่อยขายพี่น้อง เลี้ยงไปเดือนหนึ่งเนาะ จั่งค่อยขาย จั่งค่อยขาย ก็มีกำไรแน่นอนพี่น้อง เพราะว่าตีเฉลี่ยไปเลยพี่น้อง เดือนหนึ่งนี่มันก็ใช้ต้นทุนบ่หลายหรอกพี่น้อง แฮ่งแต่ช่วงเก็บเกี่ยวข้าวแล้วแม่นบ่พี่น้อง เก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว มันก็ยังพอมีพื้นที่ให้เฮาผูกเนาะพี่น้อง มีพื้นที่ให้เฮาผูก ให้วัวมันได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้เอาขากล้องมาพี่น้อง ก็มาวัวเอาควายเข้าคอกเนาะ มันก็ยากๆ แหน่จักหน่อย ฟากพู้นก็แม่นเป็นคอกวัวเนาะพี่น้อง เป็นคอกวัว เดี๋ยวสิพาไปย่างชมพี่น้อง ก็เอาออกไปหลายโตแล้ว มื้อนี้พ่อเพิ่นก็จะแล่นตลาดเนาะ แต่ผมก็บ่ได้ไปดอก เพราะว่าก็ผมก็ซื้อมาเก็บพี่น้อง ซื้อมาเก็บไว้ก่อนเนาะ ยังบ่ทันรีบเนาะ ยังบ่ทันรีบ ส่วนพ่อเพิ่นซื้อมาหลายแล้วพี่น้อง อยู่ในบ้านก็หลาย 2-3 มื้อนี่ซื้อตลอดเลย ขนเข้าบ้านตลอดเลย นี่ก็แค่ส่วนหนึ่งเนาะพี่น้อง ควายก็จะมีอยู่4ตัวพี่น้อง ควาย4ตัว ตัวผู้ตัวผู้3ตัวแม่1เนาะตัวแม่ก็เพิ่งซื้อนี่แหละพี่น้องเพิ่งซื้อเนาะ ก็ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ได้ ก็งบ 100,000 บาทเนาะพี่น้อง ก็ซื้อวัว เน้นเลยพี่น้องถ้าเกิดจะเฮ็ดเป็นรายเดือนผมว่าซื้อควายนี่ ตลาดมันยังแคบอยู่พี่น้องตลาดแคบอยู่คันแม่นซื้อวัวนี่ตลาดมันกว้างตลาดมันกว้าง ก็อยากรู้ทางเนาะ สำหรับผู้ที่ มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะอยากสิหันมาเลี้ยงเนาะหลังจากเศรษฐกิจทางเมืองกรุงเนาะหรือว่าเขตอุตสาหกรรมมันบ่ดีเนาะถอนตัวอยากมาอยู่บ้านเนาะพี่น้อง ก็เงินงบ 100,000 บาทเฮ็ดได้พี่น้องเฮ็ดให้เป็นเงินเดือนได้ เฮ็ดให้เป็นเงินเดือนได้เผลอๆนะพี่น้อง ได้หลายกว่าพี่น้องไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานนะที่เป็นลูกจ้างบ่ว่าแต่ทรัพย์นะ คันแม่นว่าความคิดของผมนะถ้าเกิดเป็นทรัพย์ บ่ได้ซ้ำอยู่บ้านพี่น้อง ถ้าเกิดมีงบ 100,000 บาท ตีเป็นเงินเดือนแล้ว ได้หลายกว่าพนักงานทรัพย์พี่น้อง ก็สิแนะนำเนาะก็ประมาณนี้แหละพี่น้องถ้าเกิด ซื้อวัวเพื่อให้มีรายได้เป็นรายเดือนก็ อายุ อย่าเกิน2ปีพี่น้อง อย่าเกิน2ปี2ปีนี่ โตมันบ่ใหญ่พี่น้องโตบ่ใหญ่เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งงัวเนาะ งัวสเปคตัวอย่างเนาะ พาไปเบิ่งว่ามันประมาณใดเนาะ งัวที่บ่เกิน2ปีเนาะ ก็ ปีกว่านะพี่น้องงัวปีกว่า จะดีมากเลย งัวปีกว่านี่ประมาณ ปี3เดือนปี4เดือนนี่จะดีมากพี่น้องเพราะว่าราคาเขาจะบ่สูงเนาะค่าตัวเขาจะบ่สูง เราก็สามารถเลือกซื้อได้แล้วก็ได้จำนวนที่หลายโตในงบ ที่ว่า 100,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ งบที่ว่า 100,000 บาทแต่ที่นี่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องอยู่ที่สายพันธุ์ของวัวนำนะราคาอยู่ที่สายพันธุ์ของวัวอายุอาจจะซ้ำกันแต่ว่าสายพันธุ์แล้วก็สีสันพี่น้อง สายพันธุ์แล้วก็สีสัน ก็มีส่วนที่ว่าเฮ็ดให้ราคาวัว สูงกับต่ำพี่น้อง แต่อันนี้พี่น้องก็ต้องไป ค้นคว้าอีกรอบเนาะ ตามหน้างานจริงเนาะพี่น้องเนาะ ตามความเป็นจริงเนาะ เพราะว่าผมก็จะแนะนำได้เป็นบางส่วนพี่น้อง ก็ ทุกอย่างมันขึ้นไปตามเทรนด์คือกันพี่น้อง บางช่วงวัวราคาสูง เราก็ต้องซื้อตามราคาเขาพี่น้อง บางช่วงราคาต่ำมันก็ต่ำอีหลีพี่น้อง ก็ อย่างปัจจุบันนี้ราคาควายมันจะสูงเนาะราคาควายมันจะสูง แต่ละตัวที่ผมซื้อมาก็ถือว่าสูงพี่น้องสูง บางคนอาจจะบ่หันซื้อด้วยซ้ำนะ ก็เนี่ยเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว ขออนุญาตมุดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพามุดเข้าไปเบิ่งข้างในเลย พี่น้อง เนี่ย ใส่เนี่ยพี่น้องมันจะอยู่ประมาณเดี๋ยวผมจะเทียบอกผมก่อน ก็จะประมาณ เมตร 20บวกลบพี่น้องบ่เกินนี่ เมตร 20บวกลบเนี่ย ถ้าเกิดพี่น้องซื้อใส่ประมาณเนี่ย ใส่ประมาณเนี่ย พี่น้องก็จะได้ 4-5 ตัวเนาะในงบประมาณ100,000 4-5 ตัว ต่องบประมาณ100,000เนาะพี่น้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ที่สายพันธุ์นำนะพี่น้องนะ สายพันธุ์นำนะอย่างตอนเนี้ย เทรนด่างก็จะมีเทรนในพี่น้องช่วงนี้ก็ราคาก็จะสูงแน่ เนาะราคาก็จะสูงแน่ นี่ก็จะเป็นบราหมันแดงเนาะพี่น้องตัวนี้ ก็ถือว่ามีราคาคือกันพี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเกิดพี่น้องจะซื้อในงบ 100,000 บาทเนาะพี่น้อง ให้เลือกสภาพแบบนี้พี่น้อง แบบนี้เลี้ยงเดือนหนึ่งพี่น้องมีกำไรแน่นอนแล้วก็แบบนี้ แบบตัวขาวด่างนี่ มีกำไรแน่นอนส่วนไอตัวเลตัวนั้นเลมันตัวนั้นบ่ได้นะพี่น้อง เงิน 100,000 บาทนี่จะได้อยู่ประมาณ บ่เกิน4ตัวพี่น้อง 3-4 ตัวเพราะว่าเขาจะราคาสูงเนาะ ก็เบิ่งผิวพรรณเขาเนาะพี่น้อง เบิ่งผิวพรรณเขา แล้วก็เน้นให้เป็นตัวผู้เนาะพี่น้องเนาะให้เป็นตัวผู้ ถ้าเกิดเฮาแบบเร่งด่วนเลยบ่ต้องเอาออกมาหากินในพื้นที่สินะพี่น้อง ให้ขังคอกเลยพี่น้องให้ขังคอกมาตรฐานหรือบ่จำเป็นต้องมาตรฐานแค่ ให้กันฟ้ากันฝนเนาะพี่น้องกันฟ้ากันฝนบ่ให้เขาถึกแดด เนาะบ่ให้เขาดึกแดด เขาก็จะเจริญเติบโตได้ไวบวกกับเฮาให้อาหาร สำเร็จ เพื่อขุนพี่น้อง เดือนหนึ่งต้นทุนบ่หลายพี่น้อง เดือนหนึ่งต้นทุนบ่หลายเพราะว่าเฮากินควบคู่ไปกับฟาง ถ้าจะให้มันมีสารอาหารแน่ ให้ผสมเอาง่ายภาษาบ้านๆคือกากน้ำตาลกับเกลือพี่น้อง กากน้ำตาลกับเกลือเนาะ เพื่อที่ ใส่สารอาหาร ให้กับร่างกายเขาแน่เนาะ อันนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นกับผู้ใดมีไอเดียหรือว่ามี ประสบการณ์ที่ดีกว่าผม หรือว่ามีความรู้มากกว่าผมจังซี่เนาะก็แชร์ไอเดียกันได้พี่น้อง เล่าสู่กันฟังได้แลกเปลี่ยนกันได้เนาะพี่น้องเพราะว่า มันต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยพี่น้อง ต้องมีการพัฒนา ไปเรื่อยเนาะบ่ว่าแต่เรื่องสายพันธุ์หรือว่าการดูแลการเลี้ยงเนาะพี่น้อง ก็ ชุดอยู่นี่ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง แต่ชุดอยู่บ้าน ชุดอยู่บ้านนั่นแหละพี่น้องที่ผมบอกว่างบ 100,000 เนาะ ชุดอยู่บ้าน เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบ เพราะว่าตอนเนี้ยผมอยู่สวนเนาะ สวนยางเจ้าของแหละพี่น้อง สวนยางเจ้าของนี่แหละ ก็ <laughs> เมื่อยมือแล้วพี่น้อง มือหนึ่งถือโทรศัพท์เนาะ มันก็อยากสิเมื่อยแล้วพี่น้อง เริ่มล้าแล้ว ก็นี่แหละพี่น้อง ก็ถ้าเกิดมือใหม่เนาะ มือใหม่ ผมอยากให้เรียน ให้ซื้อวัวเนาะ ในงบ 100,000 บาท เพื่อทำให้มีรายได้แต่ละเดือนเนาะพี่น้อง ให้เป็นแบบนี้นะพี่น้องนะ ให้ได้สเปคแบบนี้ ส่วนราคาก็พี่น้องก็คิดเอาก็แล้วกันเนาะพี่น้อง คิดเอาก็แล้วกัน ก็ประมาณสเปคนี้จะซื้อได้ 4 ถึง 5 ตัว ในงบก็ไปบวกลบคูณหารเอา มันตกตัวเลขที่เท่าใดเนาะ ก็ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง ก็ส่วนตัวนี้ ตัวขาวนี่ก็คือกันพี่น้อง คือกัน อาจจะน้อย อาจจะตัวน้อยกว่านี้แหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังพี่น้อง อาจจะน้อยกว่านี้แหน่เป็นหยัง คันแม่นว่าได้สเปคนี้ได้แฮ่งแต่ดี หรือว่าอาจจะเป็นแสน ภายใน 4 ถึง 5 ตัวอาจจะเป็นแสนนิดๆ อาจจะบ่เกิน 120,000 130,000 เนาะพี่น้อง ในจำนวนงัวที่ว่า 4 ถึง 5 ตัวเนาะ 4 ถึง 5 ตัว ผมการันตีได้เลยว่า ถ้าเกิดพี่น้องซื้อมาแม่นบ่ ซื้อมา กำไรมันจะมีอยู่แล้วพี่น้อง เรื่องกำไรเนาะ อันนี้เว้าถึงในเรื่องการค้าขายเนาะพี่น้อง เพราะว่าวัวชุดนี้ อย่างตัวผู้หมู่นี้พี่น้อง ผมจะเลี้ยงไว้เนาะ เลี้ยงไว้ ถึงราคามันจะตก เฮามีพื้นที่เลี้ยง เฮาก็บ่ต้องขายนะพี่น้อง บ่ต้องขาย เฮาบ่ได้ราคา เฮาก็บ่ต้องขาย แต่เทื่อนี้ ถ้าเกิดเฮาจำเป็นต้องใช้เงินพี่น้อง เขาก็เป็นเงินฝากของเฮานี่แหละ เขาเป็นเงินฝากของเฮา เฮาจำเป็นต้องใช้เงิน จั่งใดเขาก็บ่ เอาไง เฮาขายออกบ่มีขาดทุนพี่น้อง อันนี้คือเลี้ยงแบบเป็นเงินเดือนเนาะพี่น้อง เลี้ยงให้มีเงินเดือน ส่วนเลี้ยงแบบโบราณเลี้ยงแบบใดพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังอีกคลิปหน้าเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็มัน เดี๋ยวมันยาวพี่น้อง ก็คันแม่นชอบก็กดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวจิ๋วบ้านนาเนาะ เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาพี่น้อง ก็อยากสิแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงโคกระบือเนาะ เพื่อ จั่งใดก็มันมีประโยชน์บ่มากก็น้อยนะพี่น้อง สำหรับพี่น้องเนาะ มือใหม่เนาะ เอาง่ายๆก็สำหรับมือใหม่เนาะ ขอเป็นมือใหม่ มืออาชีพแล้วก็แลกเปลี่ยนเนาะพี่น้อง แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยน บ่ว่าแต่สิมีปัญหาทางด้านการเลี้ยงหรือแบบใดเนาะ แต่มีหลายๆตัวที่ว่าซื้อมาแบบเห็นอยู่ตลาดจั่งซี้พี่น้อง ย่างเซ่ๆเนาะ เป็นวัวเป็นควายโทรม บางเทื่อก็บ่ได้ถืกตาพี่น้อง ซื้อมาเพื่อฟื้นฟูเขา พอฟื้นฟูแล้ว เขาแข็งแรงแล้ว บ่หาญขายพี่น้องบัดนี้ เขาสมบูรณ์แล้วบ่หาญขาย มีคือกันพี่น้อง มีคือกัน ก็มีหลายๆตัวเนาะ ก็อย่างตัวนี้ก็บ่หาญขายเขานะพี่น้อง นี่ เนี่ย เล่ตัวนี้ก็บ่หาญขายเขานะ เพราะว่าตอนเอามาเขาก็บ่สมบูรณ์เนาะพี่น้อง บัดนี้เขาก็น่าจะท้องแล้ว เพราะว่าน่าจะติดแล้ว บ่หาญขายเขาตัวนี้ ก็ดูแลกันไปพี่น้อง ส่วน <laughs> เอาลูกไปแล้ว <laughs> เขาเอาลูกไปดูแลต่อแล้ว ย้อนน่าฮักพี่น้อง เขาก็มาเว้าเอาจนเอาไปได้อะพี่น้อง ก็เลยต้องแยกให้เขาไปเนาะ ก็เฮาเป็นพ่อค้าเนาะพี่น้อง ก็ค้าขายเนาะ เป็นเรื่องปกติ ส่วนแม่ดำนี่ก็น่าจะท้องแล้วพี่น้อง ผสมได้หลายเดือนละ ผสมได้หลายเดือนละ เพิ่นก็บ่ขึ้นบ่หยังเนาะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวแม่นะพี่น้อง นี่ แม่ขาวๆนี่ น่ารักพี่น้อง นี่แม่เขาพี่น้อง นี่แม่เขา แม่เขาก็ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ เบิ่ง ใหญ่ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ ก็คือเก่าพี่น้อง ฝากกดติดตามเนาะ มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวจิ๋วบ้านนาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเลยพี่น้อง ก็คลิปนี้ส่ำนี้แหละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ